เอาละครับผมนะก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมนะผมต้นกล้านะผมเราอยู่กันในเกม Garena Free Fire นั่นเองนะครับผมทุกคนก็วันนี้พี่ก้าจะพาทุกคนมาสุ่ม skin หมัดใหม่นั่นเองผมที่ว่าเข้ามานะผมก็คือมันเป็นในส่วนของเขาเรียกแบบหมัดโลหิตอาฆาตนะครับผมนะเราจะหมดกี่เพชรนะครับผมและมันจะสวยจะเท่แค่ไหนเมื่อเราอยู่ในเกมนะครับเดี๋ยวพี่ก้าจะพาเพื่อนๆไปดูนั่นเองนะครับผมทุกคนอ่ะก็อย่าลืมฝากกดตามกด Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับโอเคก็พี่ก้าฝากไว้นิดนึงนะครับผมสำหรับเพจต้นกล้าช็อปนะครับผมใครที่ว่าอยากจะดู ID นะผมเรามีอัปเดตทุกวันเวลา9โมงเช้านะครับผมใครอยากจะขายดีก็สามารถเข้าไปติดต่อขายได้ตลอดเวลานะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับโอเคโอ้โหผมบอกเลยว่าซีรีส์ตอนนี้มันมีแต่พวกไอ้หมัดโลหิตอาคงอาฆาตสายตาพิฆาตอะไรเงี้ยโอ้โหสีแดงสีดำมากันตลอดครับผมสวยมากๆครับนี่เรากดเข้ามาทุกคนดูกันนะครับ เห็นปะโอ้โห คือวันนี้พี่ก้ารีบตื่นเช้ามาตอนนี้เวลาประมาณตี 5นะครับผมรีบถ่ายคลิปเพราะว่าเดี๋ยวตอนสายๆเนี่ยพี่ก้าต้องบินกลับนครธรรมราชไปเลือกตั้งนั่นเองนะครับผมทุกคนโอเค1ครั้ง19เพชรนะผมถ้าเกิด10ครั้ง179เพชรนะผมเราต้องหาโทเค็นนะผมในส่วนของอะไรนะกล่องแดงนะครับผมทุกคนได้3กล่องนั่นเองนะครับผมทุกคนดูหมัดของมัน เอาจริงมันคล้ายๆหมัดของ Assassin นะผมทุกคนนะถ้าจำไม่ผิดนะเนี่ยคือในมุมผมมันจะคล้ายๆกับหมัดนี้เว้ยผมทุกคนเห็นไหมคือแบบแค่แบบรูปทรงมันแล้วก็เสียงออกในแนวแบบโทนเดียวกันน่ะ เห็นไหมมันคล้ายๆกันนะครับผมทุกคนในความคิดผมนะแต่ผมก็ไม่รู้คนอื่นคิดว่าไงนะ เดี๋ยวนะพามาดูอีก เนี่ยมันคล้ายๆกันน่ะแหลมๆเหมือนกันน่ะแต่เสียงอันเนี้ยน่ะมันจะดีกว่าอันนู้นมันจะดูแบบกองแกงกว่าผมทุกคนนะกองแกงกองแกงกว่าประมาณนั้นน่ะ อ่ะโอเค ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะในความคิดผมผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่โอเคเดี๋ยวผมมาสุ่มให้ทุกคนดูกันนะครับผมในการสุ่มนะครับผมมันจะมีแค่โทเค็นนะครับผมจะไม่มีรางวัลเป็นหมัดเลยนะดังนั้นก็คือว่าเราจะไม่มีโอกาสดวงนี้รับหมัดไปเลยเราต้องสุ่มโทเค็นเท่านั้นนะครับผมทุกคนแล้วก็เขามีใน Booyah Pass ด้วยนะครับผมทุกคนอันนี้คือแล้วแต่ดวงเนาะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าพิก้าสุ่มเนี่ยมันจะออกอะไรบ้างนะครับ จัดเลยไม่เสียเวลาให้น้องๆครับ <coughs> มา1 2 3เริ่ม ยังไงโทเค็นก็มาครั้งแรกอะเห็นไหม ยังไงครั้งแรกโทเค็นก็มา เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยออก2โทเค็นเลยเหรอ เฮ้ยดวงดีหรือเปล่า เชี่ย ถ้าอีกทีหนึ่งแล้วโทเค็นออกนี่อ๋อเกือบไปแล้วถ้าอีกทีโทเค็นออกนี่ฮาจริงผมบอกเลยฮะ4 ครั้ง นะอันที่3แม่งออกยากเลยทีเนี้ย2อันแรกออกโคตรง่าย เฮ้ย มันดวงดีแปลกๆไปหรือเปล่าวันนี้เนี่ย เฮ้ยคนดูใช่หรอ เจมแอบเอาใจผมหรือเปล่า พี่ก้าสุ่มไปทั้งหมด 1,253 เพชรนะครับผมทุกคนได้มาแล้วนะผม3โทเค็นเฮ้ยมันดวงดีไปไหมอ่ะวันเนี้ย เราเปิดเลยครับ นี่เป็นไงล่ะผมทุกคน ว่ะวันนี้เราดวงดีว่ะผมทุกคนออกมาแล้วนะครับผมเพื่อนๆครับแต่ว่าในกิจกรรมของมันมีของแค่อันนี้อันเดียวเลยนะครับผมไม่มีแบบพวกท่าเต้นหรืออะไรอย่างต่างๆเนี่ยแฝงมาเลยนะครับผมอันนี้เป็นกล่องสุ่มของมันนะครับผมใน Booyah Pass เนาะ ไม่มีอย่างอื่นเลยเหรอจีบัตร Booyah Pass ก็ไม่ออกมาเลยนะครับผมสักใบหนึ่งนะครับผมจากการที่ผมสุ่มไปเมื่อกี้นะครับผม แต่มันก็ออกง่ายนะเอาจริงมันก็ไม่ได้ยากโอเคได้แล้วผมมันอยู่ในระดับขั้นสีทองนะผมสามารถใส่แสดงหน้าล็อบบี้ได้นะครับผมนี่เป็นไง เห็นไหมถูกใจคนดูหรือเปล่าอ๋อ โอเคผมทุกคนเดี๋ยวผมพาเพื่อนเนี่ยไปดูในเกมกันนะครับผมทุกคนเอาละครับนะตอนนี้เรามาอยู่กันที่หน้าล็อบบี้แล้วนะครับผมทุกคนสีหมัดของมันเนี่ยมันไม่ได้เป็นสีแดงจ๋านะครับผมที่น้องเห็นเลยเห็นไหมมันจะออกในแบบสีดำผสมกับสีแดงเข้าไปผมเอฟเฟกต์มันเนี่ยเป็นตัวสีแดงนะนี่เห็นไหม ผมไปดูข้างๆชัดๆนะครับผมทุกคน ว่าชอบกันหรือเปล่าเดี๋ยวลองต่อยทุกคนดูนะ นี่เสียงสี ลองดูเลยว่าใครชอบหรือเปล่านะครับ เป็นประมาณนี้ครับ นี่ เอาละครับนะเรากระโดดลงมาแล้วนะผมตอนโดดเนี่ยหมัดของมันเนี่ยโอ้โหเข้าไปอยู่ในแขนผมเลยอ่ะโคตรสมจริงสมจริงจัดแขนขาดแล้วมั้งนะผมเนี่ยโดนหมัดตัวเองบาดแขนเนี่ยโอเคเราจะไปสุสานกันนะครับผมทุกคนไม่มีใครมาชิวๆแหละคนเดียวเลยงั้นอ่ะ ไปลูกพ่อวิ่งให้ไว เหมือนเดิมนะครับเราจะเล่นแค่เซตสีแดงล้วนๆนะครับผมเดี๋ยวขอฟาร์มหาก่อนซองอัพ8อะไรอย่างเงี้ย ทำไมวงฟ้าไม่มีใครมาเลยอุ๊ยไอ้หนูเอ้ยเองจะโดนก็ให้แล้ว M60 มาอย่างเงี้ย พี่ก็ไม่รับประกันความที่พวกเองจะรอดกันหรือเปล่าเด้อพี่เตือนไว้ก่อน ผมไม่เหรียญ 1,300 ครับผมขอซื้อลูกซอง เอ๊ะนั่นลูกซองหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ครับเราต้องการซองยาวครับผมนี่ เล่นของมันให้ครบเซตผมทุกคนเต็มระบบคนเรียกเต็มระบบครับมาดิใครหลงเข้ามาผมบอกก่อนผมยิงขี้แตกเด้อ ผมไม่สนด้วยว่าลูกใครอ่ะ ผมจะมาแอคหมัดวันเนี้ยนี่เพิ่งซื้อลูกซองมาเมื่อกี้ฮะแล้วก็เจอลูกซองต่อ ถือว่าดีดีเฮ้ยมีตัวผมเห็นแล้วอยู่ด้านในฮะแล้วแต่นะถ้าอยากจะลองของก็เดินมาได้ผมไม่ได้อะไรอยู่แล้ว เขาก็น่าจะเห็นเราครับผมนะว่าเราเดินไปมาอยู่ในเมืองฮะ อุ้ยไอ้ดอกฟ้าถล่มลงมาแล้วฮะ หมัดมันก็สวยนะครับผมทุกคนนะไม่ได้น่าเกลียดนะครับผมเสียงมันก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมถ้าเทียบกับ อันที่เราเคยมีอันหนึ่งที่มันคล้ายๆกันที่ผมบอกนะโอเคถือว่าตอนนี้เราครบเซตแล้วนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราไปไล่คิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมแล้วก็เราจะแอคหมัดใส่แบบเจอใครแล้วต่อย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 โชว์หมัดอะไรเงี้ย ชงแวบ นี่มาดิเฮ้ยมาดิเฮ้ยมีใครหรือเปล่า เดี๋ยวก็จับ M602 ก็บอกซะหรอกครับผมทุกคนทำไมมันเงียบจังอ่ะ เขาอยู่ไหนกันหมดทุกคนเนี่ย ถามจริง เฮ้ยด้านล่างเหมือนจะมีตัวนะผมทุกคนนะ โดนปืนระเบิดอย่างเงี้ยเองอะโดนปืนระเบิดไปเลยเองอะโดนปืนระเบิดไปเลยโดนปืนระเบิดไปเลยเองน้อง เอาดิ เอาดิ ยังไงดีอะ เอาดิเออหลังเข้าอีกเออนั่นแหละเข้าหลายทางเลยเพื่อน ลุมมาเลยเพื่อนลุมมาเลยเพื่อน เออเอาดิเพื่อนลุมมาเลยเพื่อนลุมมันเลยเพื่อน ไอ้คนหนึ่งเขาไม่ยิงวะกูมาทีมปะเนี่ยนั่นแหละเข้าแล้วนั่นแหละเข้าแล้ว เรียบร้อยหวานเจี๊ยบสองคนได้คิวฟรี อุ้ยซ่อมเกาะก่อนครับ นี่ นี่แน่ นี่แน่แอคหมัดใหม่เลยครับผมทุกคน อ้าวเขาออกซะแล้ว ยังไม่ทันได้แอคเลย เฮ้ยสะพานนะผมสะพานนะ เรียบร้อยสิครับอย่างนี้ไอ้น้องเจอพี่เนี่ยไม่น่ารอดครับแอคหมัดใหม่ครับ ไปสุ่มนะน้องถ้าเกิดน้องชอบนะผม1,200 กว่าเพชรนะครับผมไปแก้หมดไปนะแต่แล้วแต่ดวงด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่าทุกคนจะหมดเท่านี้นะอ้าวมีคนอยากเจ็บสงสัยผมทุกคนนะเปิดเราซะแล้วไอ้นี่ หวานเจี๊ยบอย่างเงี้ย เราต้องแกล้งแบบทำเป็นนงทำเป็นหนีเขาก่อนครับ นี่เองกดล่าชื่อขึ้นต้นกล้าเองยังกล้ามาล่าเขาอีกโอ้โหเองนี่มันถือว่าสุดไอ้หนูเอ้ย อุ้ย อุ้ยเมื่อกี้พักหนึ่ง มาละเขามาละเอ้า ซ้ายมีตัวด้วยเหรอ ผมยังไม่ทันได้แอคหมัดเลยนะพี่ หลังนี่คือแบบยิงผมแบบไม่เหลือชิ้นดีเลยนะ ยิงอย่างนี้นี่คือแบบ ผมอุตส่าห์ขิง อุตส่าห์พูดตั้งเยอะคลิปนี้2 คิว จ้า จ้า มันจบไวไปอ่ะเปล่าก้าแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าคลิปนี้ไม่ได้รีวิวปืนไม่ได้รีวิวเลยเราเป็นการรีวิวแบบในส่วนของ skin หมัดอย่างเดียวเลยครับผมทุกคนนะมันไม่มีของอื่นๆผสมเข้ามานะครับผมทุกคนน้องๆมีความคิดยังไงเกี่ยวหมัดตัวนี้นะครับผมก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะผมกับหมัดที่ว่ามันเคยมีมาทั้งหมดเนี่ยที่น้องๆเคยมีมาเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นอันนี้เป็นตัวอัพเวลนะครับผมขอไปดูส่วนเสียงแต่ละตัว นี่จริงคอบบ้าก็คล้ายๆอยู่นะ แต่เสียงก็คล้ายๆกันนี้นะ แต่อันเนี้ยเสียงมันดูแหลมกว่า แล้วก็อีกอันนึงที่ผมบอกเลยครับผมไอตัวหาไม่เจอไปไหนแล้ววะเนี่ย นี่ตัวนี้ครับผมว่าแบบมันคล้ายๆนะแต่เสียงอันเนี้ยมันจะดูกระโปงกว่าครับผมทุกคนนะ เอาส่วนตัวคือเอาว่าถ้าเกิดน้องชอบตัวนี้ก็สามารถเข้ามาสุ่มกันได้นะผมเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้เลยนะผมอยู่ที่คนชอบเลยนะโอเคงั้นก็เดี๋ยวพี่ก้าต้องขอตัวไปเดินทางต่อแล้วนะครับผมทุกคนครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวถ้าถ่ายคลิปอยู่มันไม่ทันรอบเครื่องบินนะครับผมด้วยนะก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เลยขอบคุณมากนะครับผมเดี๋ยวนี้ขอตัวกลับลาไปก่อนนะครับผมทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ